คืออย่างที่นำเรียนไปแล้วนะครับ ว่าในการ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยทางกรม นะครับ ก็ถือกฎหมายที่ว่าแล้วก็กฎหมายเนี่ยก็กำหนดให้มีผู้อำนวยการรับผิดชอบในทุกระดับเลยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในการปฏิบัติการเนี่ย เราก็จะมีการจัดตั้งคณะทำงานติดตามสถานการณ์
ค่ะ
ตรวจสอบฮอตสปอตตรวจสอบข้อมูลคุณภาพอากาศ และก็ประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง นะครับ โดยเราจะประสานข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมควบคุมมลพิษนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยา นะครับ จิสด้า ที่ส่งดาวเทียมขึ้นไปโคจรรอบโลกถ่ายสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศมาให้เราทราบนะครับ
อืม
ทุกระยะ
ค่ะ
เราก็นำข้อมูลเหล่านี้ครับ ไปชี้เป้าวางแผน นะครับ กรณีที่เกิดฮอตสปอต นะครับ ก็จะประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น กองทัพอากาศ เราร่วมมือกับหน่วยงานของทหารด้วยนะครับ เรามีการฝึกซ้อมปฏิบัติการร่วมกันอยู่เสมอครับ
อืม
นะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเองเนี่ย เรามีเฮลิคอปเตอร์บรรเทาสาธารณภัย เค เอ สามสิบสอง
ค่ะ
ครับพี่น้องอาจจะคุ้นๆอยู่ลำสีส้มๆนะครับ
มีอยู่สองลำใช่ไหมคะ
แต่ตอนนี้เรามีสี่ลำครับ
อ๋อมีสี่แล้ว
แต่ ใช่ครับ แต่เราสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันเนื่องจากว่าในการปฏิบัติการเนี่ย ของเฮลิคอปเตอร์เราต้องมีการซ่อมบำรุงรักษาตามชั่วโมงบินนะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้น เราก็จะหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันเพื่อให้มีเครื่องทำงานอยู่ตลอด
ค่ะ
นะครับ
อืม
ในในส่วนของเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเราจะร่วมกับกองทัพบกครับ ซึ่งก็จะมี นักบินทีมช่างอากาศยานทั้งของกองทัพบก แล้วก็ของปภเองนะครับ
ค่ะ
ออกปฏิบัติงาน
ค่ะ
รวมทั้งมีทีมกู้ภัยประจำฮอ นะครับ เราก็จะปฏิบัติการทิ้งน้ำดับไฟควบคุมไฟป่า
ค่ะ
เฮลิคอปเตอร์ของเราเนี่ยมีสมรรถนะตรงที่ว่า ถ้าเรา หิ้วน้ำนะครับ เป็นตะกร้าหิ้วน้ำเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถหิ้วได้ถึง ห้าพัน ลิตร
อืม อืมอืม
แต่ถ้าเราไม่ใช้ตะกร้าเราสูบเข้าไปในเครื่องเลยเนี่ย
ค่ะ
จะจุได้ สามพัน ลิตร
อ๋อ คือเข้าใจคิดว่าอ่ามันจะเป็นเหมือนถุงน้ำใช่ไหมคะ คิดว่าบรรทุกได้อย่างเดียว อ๋อ สามารถสูบเข้าไปในเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วย
ได้ครับ แล้วเราไม่ต้องลงจอดฮะ เราถ้ามีแหล่งน้ำเนี่ยเราไปบินเหนือผิวน้ำแล้วก็หย่อนสายลงไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราใช้เวลาไม่เกินสองนาทีครับ เราสามารถสูบน้ำได้ สามพัน ลิตร แล้วปฏิบัติการต่อได้เลย
อุ๊ยอันนี้เพิ่งทราบเลยนะคะว่าใช้เวลาไม่นานแล้วก็มันเหมือนเป็นท่อสายยางใหญ่หน่อยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ดูดขึ้นไปอุ๊ยไวมาก
ไวมากครับ ไวมากฮะเป็นเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีสมรรถนะดีมากครับ
อืม ค่ะ
นะฮะ
โอ้โห
นะครับ นอกจากนี้ในในส่วนของภาคพื้นเนี่ยเราก็จะมี เครื่องจักรกลนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเครื่องจักรกลของปภเนี่ยเราจะอยู่ในประจำ อยู่ที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต
ค่ะ
ทั้งสิบแปดเขตครอบคลุมทั่วประเทศ
ค่ะ อื
นะครับ
ม อืม อืม สิบแปดจุดด้วยกัน
นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไอ้รถดับเพลิง
ค่ะ
ไอ้ระบบควบคุมระยะไกลรถบรรทุกน้ำนะครับ
ค่ะ
พวกนี้เราจะมีเตรียมความพร้อมไว้ตลอดเวลาและออกปฏิบัติการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ